สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ สู่คลิปแบบ random กับแม่หมอ Toeyly คนเดิมนะจ๊ะมาหัวข้อของเราในวันนี้นะคะ ก็เป็นหัวข้อเกี่ยวกับเวรกรรมกันบ้างดีกว่าเนาะในหัวข้อที่ว่าเขานะคะที่ทำให้คุณเสียใจเนี่ยนะที่ทำร้ายจิตใจคุณอะไรต่างๆนานาเนี่ยเขาได้รับผลกรรมนั้นแล้วหรือยังนะคะ และเขาสำนึกผิดได้บ้างหรือยังถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยจ้า ก่อนอื่นแม่หมอขอดูหน่อยนะคะว่าเขาทำกรรมอะไรไว้กับคุณ ลองฟังดูนะคะว่าตรงไม่ตรงอย่างไรนะ เป็นพลังงานของใครนะคะ เขาทำอะไรไว้กับคุณคะขอ5ใบค่ะ นะใบแรกอะไรเอ่ยคิงถือไม้ และอะไร The Hierophant Strength นะคะเจ็ดถ้วยนะคะและสุดท้าย The Emperor นะคะ คนคนนี้เหมือนยังไม่พอ คือ ตลอดเวลาที่เขาอยู่กับคุณเนี่ยนะที่คุณและเขาอยู่ด้วยกันเนี่ยคุณน่ะไม่คาดคิดเลยว่าคนคนนี้จะเป็นอย่างนี้จะมีนิสัยแบบนี้จะทำแบบนี้กับคุณได้คุณไม่คาดคิดเลยและแม่หมอเหมือนมีความรู้สึกว่าตัวคุณเองก็คือโกรธเขาไม่ลง คือตลอดเวลาที่เขาอยู่กับคุณน่ะมันเหมือนดีอ่ะมันเหมือนแบบโอเคดีไปหมดเขารักคุณดูเขาเป็นคนมีเหตุมีผลมีความเป็นผู้ใหญ่อะไรเงี้ย แต่ว่าเขาแอบมีความที่แบบว่ามีตัวเลือกอะไรเงี้ยแล้วสิ่งนี้มันทำให้คุณมันเสียใจคุณอาจจะไปรู้ทีหลังคือสิ่งที่เขาแสดงกับคุณนะคือมันเหมือนดีไงแต่ว่าแท้จริงแล้วอ่ะพอคุณไปรู้ว่าเฮ้ยเขาแบบแอบมีตัวเลือกว่ะนอกเหนือจากเราอะไรเงี้ยแอบแบบว่าแอบไปคุยไปมองคนอื่นหรอมันก็เลยทำให้คุณเหมือนเสียใจอะไรเงี้ย นั่นแหละมันเป็นเรื่องแค่นี้เองที่แบบว่าทำให้คุณเสียใจอะไรอย่างงี้นะคะ ในบางคนแม่หมอเหมือนมีความรู้สึกว่าเขาบอกกับคุณเขามีการพูดกับคุณว่า เราก็อยู่กันแบบนี้ไปเถอะอะไรเงี้ยเราอยู่กันแบบนี้ไปแล้วตัวฉันน่ะตัวเขาเองก็เหมือนกับว่าขอมีคนอื่นเพิ่มได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยมันมีเคสแบบนี้ด้วยนะขอมองคนอื่นเพิ่มได้ไหมขอมีคนอื่นเพิ่มได้ไหมแต่ว่าเธอกับฉันก็อยู่กันแบบนี้แหละ ซึ่งแบบว่าเขาเหมือนกับว่าเขาไม่คิดว่าเราจะเสียใจอะแต่จริงๆแล้วมันทำให้เรารู้สึกเสียใจมากและรับไม่ได้เป็นอย่างมากเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเหมือนแบบตัดสินใจอะฉันตัดสินใจคุณก็เลยตัดสินใจอะเดินเป็นฝ่ายที่เดินออกมาเองอย่างนี้ละกันแล้วเขาก็เหมือนกับว่า ไม่แคร์มันก็ไม่เชิงไม่แคร์แต่แบบว่าถ้าโอเคคุณเลือกที่จะเป็นอย่างนั้นคุณเลือกที่จะเดินออกอะไรเงี้ยเขาก็ไม่รั้งไม่อะไรก็ฉันขอเธอแล้วฉันขอมีคนฉันขอมีคนอื่นได้ไหมอะไรเงี้ยแต่เธอไม่ยอมเองเธอไม่ตกลงกับฉันเธอก็ ไป เธอก็ไปอะไรเงี้ยก็ยอมรับในการตัดสินใจของเธออะไรเงี้ยแล้วมันทำให้คุณรู้สึกแบบเสียใจอะไรเงี้ยที่รู้ว่าเฮ้ยเขาอะแบบว่ามีเราแล้วแต่ดันไปมีคนอื่นไปมองคนอื่นอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเดี๋ยวทีนี้เราไปดูนะคะตรงไม่ตรงอย่างไรนะคะถ้าพลังงานตรงนะคะก็ดูต่อไม่ตรงก็ดูต่อได้จะถือว่ามารับชมเพื่อความบันเทิงนะ โอเคแล้วทีนี้แม่หมอขอดูหน่อยแล้วเขาได้รับผลกรรมนี้แล้วหรือยัง ไอ้ความไม่พอ ไอ้ความไม่พอของเขาว่าเขาได้รับแล้วหรือยัง ขออีก5ใบจ้า เขาได้รับผลกรรมนี้แล้วหรือยังคิงถือเหรียญ The Star นะคะ Temperance กงล้อแห่งโชคชะตา คือมีความรู้สึกว่าสักวันละกัน สักวันเขาจะต้องได้รับผลกรรมของเขา แต่ว่าณตอนนี้แม่หมอยังไม่เห็นว่าเขาเหมือนกับแบบว่าได้รับผลกรรมเท่าไหร่เลยอะหรือว่าอาจจะยังไม่ได้รับเลยอะไรแบบนี้ก็เป็นได้ดูชีวิตเขาก็เหมือนกับแบบว่าไปเรื่อยๆนะไปเรื่อยๆแต่เรื่องของเวรกรรมอะคืออยากจะบอกว่ายังไงเขาก็แบบ ต้องได้รับอยู่แล้วแหละไม่มากก็น้อยอะเพราะมันเป็นเรื่องของกรรมแล้วผลแห่งการกระทำอะไรเงี้ย มันจะต้องแบบกลับมาตอบแทนเขาสักวันหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ว่าถึงตอนนี้มันยังไม่เกิดขึ้นแต่ว่าแม่หมอเชื่อว่าแบบว่า มันจะต้องวนมาทำให้เขาได้รับกรรมอยู่แล้ว ประมาณเนี้ย เคสเนี้ยแม่หมอมีความรู้สึกว่าเขา มันเหมือนเป็นเรื่องเล็กๆสำหรับเขานะเอาจริงๆมันเหมือนเป็นเรื่องเล็กๆสำหรับเขาว่าแบบว่า ฉันก็จริงจังกับเธออะไรเงี้ยแต่ฉันแค่ขอไปมีคนอื่น ที่นอกเหนือจากเธอ อะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนเป็นเรื่องเล็กสำหรับเขาแต่มันเป็นเรื่องใหญ่ของเราอ่ะเป็นเรื่องใหญ่ของคุณที่ทำให้คุณแบบรู้สึกเสียใจอะไรเงี้ยแล้วเขาเป็นคนที่เหมือนกับแบบว่าเชื่อนิ่มๆเย็นชาเย็นชาอะไรแบบนี้มากการที่เขาทำให้คุณเสียใจมันก็เหมือนกับแบบว่าน้ำซึมบ่อทรายมันเหมือนกับว่าซึมลึกลึกลึกไปแบบว่าเหมือนเป็นคนน้ำนิ่งไหลลึกที่ทำให้คุณแบบไม่ได้ทำให้คุณเสียใจแบบยังไงแบบบางคนเจ้าชู้ก็คือแบบว่านอกลู่นอกทางก็คือแบบว่า ปุ้งไปเลยแสดงออกมาเลยแต่คนคนนี้มันเหมือนกับว่า เหมือนมีดอะเหมือนมีดที่มันแบบค่อยๆค่อยๆเฉือนค่อยๆทำร้ายคุณที่ทำให้คุณเสียใจอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมคะนั่นแหละ ประมาณนั้นคิดว่าทุกคนน่าจะเข้าใจ นั่นแหละค่ะมันก็เลยแล้วตอนนี้เขาก็คือนิ่งๆเฉยๆอะไรในชีวิตเขาอาจจะยังไม่ได้รับผลกรรมเท่าไหร่เพราะว่าแม่หมอว่ามันอาจจะยังไม่ถึงเวลาที่เขาจะได้รับผลกรรมของเขาทีนี้ขอดูหน่อยเถอะว่า แล้วเขาอะสำนึกผิดได้บ้างไหมอะแม่หมอว่าไม่เลยนะ <laughs> คือไม่ต้องเปิดไพ่ก็ได้แต่แม่หมอมีความรู้สึกก็เหมือนเขาจะยังไม่ค่อยสำนึกเท่าไหร่ แม่หมอขออีก5ใบค่ะ ขอดู ว่าเขาสำนึกผิดได้บ้างหรือยัง เห็นป่ะเขาเชื่อมั่นในความคิดของเขาอ่ะหนึ่งดาบ Four of Swords ก็ไม่ใช่ว่าไม่คิดเลยนะ มีคิดเหมือนกันนะมีคิดเหมือนกันถึงแม้ว่ามันจะไม่มากเท่าไหร่ แต่ว่ามันก็ยังมีอ่ะในความคิดของเขาที่แบบว่า รู้สึกผิดต่อคุณอะไรอย่างเงี้ย เขาก็รู้ว่าคุณจะต้องเสียใจอะไรแบบนี้แน่ๆเลย มีนะคะ มีสำนึกผิดบ้าง แต่ว่านิดหน่อยแม่หมอมองว่านิดหน่อยในพลังงานส่วนใหญ่ในจิตใจเขาก็ยังคงเชื่อมั่นในความคิดของตัวเอง เชื่อมั่นในตัวเองว่าเอ้ยฉันไม่ได้ทำผิดอะไร ฉันทำถูกแล้ว แบบเนี้ยแต่แบบว่า เหมือนกับว่าคิดอะไรที่มันเข้าข้างตัวเองอะคิดอะไรที่แบบว่า ทำให้ตัวเองรู้สึกผิดอะไรอย่างเงี้ยน้อยลงโดยการเชื่อมั่นในความคิดของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ลึกๆก็คือคิดว่าคุณต้องเสียใจมากๆแน่ๆเลยอะไรเงี้ยก็เหมือนกับว่าใส่ใจ ก็ไม่เชิงใส่ใจเรียกว่าก็ยังแคร์เนาะยังแคร์ความรู้สึกของคุณอยู่บ้างเหมือนกัน ประมาณนี้ค่ะและนี่ก็คือเรื่องราวของคุณนะคะชาว Random นี้ เป็นยังไงกันบ้างคะคอมเมนต์เล่าสู่กันฟังได้นะเรื่องราวจริงๆของใครเป็นยังไงนะคะส่วนใครอยากดูดวงส่วนตัวนะคะก็ทักมาแล้วกันตามช่องทางที่แม่หมอขึ้นไว้ให้นะคะมาพูดมาคุยปรึกษาหารือกันได้จ้าอยากลงเรียนไพ่ยิปซีอยากใช้บริการคุยแก้เหงานะคะก็ทักมาได้เลยนะวันนี้ก็เท่านี้แหละแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าหัวข้อหน้าจ้าไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ